แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ EU สกุลเงิน EU นั้นเรามองว่าตลาดนั้นทำแนวโน้มที่เป็น sideway up ขึ้นมาได้ ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low ด้านล่าง โซนแนวรับแรกนั้นจะเป็นโซนแนวรับของฟิโบนัชชีที่ 61.8 ถึง 50% โซนแนวรับที่ 2 นั้นจะเป็นโซนแนวรับของฟิโบนัชชีที่ 88.4 ถึง 78.6% กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณ แท่งเทียนนั้นให้ลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 1 หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 2 แล้วเราจะรอสัญญาณรูปแบบแท่งเทียน PA buy เมื่อมีรูปแบบสัญญาณแท่งเทียน PA buy เราจะ buy กลับขึ้นไปเก็บ TP ที่ราคา 1.08516 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ EURUSD